JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะไปเรียนรู้ตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ ต่อด้วยคำศัพท์เลยนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะ A
Ant.
แปลว่ามดนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ A
Ant.
แปลว่ามดนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้าเด็กๆหันหน้าเข้าจอคอม ตัวพิมพ์ใหญ่จะอยู่ด้านซ้ายมือ ตัวพิมพ์เล็กจะอยู่ขวามือนะคะ B
Bird.
แปลว่านกค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ B
Bird.
แปลว่า นกค่ะ ให้เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่อยู่ด้านซ้ายมือ ตัวพิมพ์เล็กอยู่ขวามือนะคะ ต่อเลยค่ะ C
Cat.
แปลว่า แมวนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ C
Cat.
แปลว่า แมวค่ะ ไปต่อเลยค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปนะคะ D
Dog.
แปลว่า สุนัขนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ D
Dog.
แปลว่า สุนัขนะคะ ค่ะเด็กๆ ไปอ่านออกเสียงคำต่อไปเลยค่ะ ตัวอะไรคะ ตัว E
Elephant.
แปลว่าช้างนะคะ ไปสะกดกันอีกรอบนึงค่ะ E elephant แปลว่า ช้างนะคะ ค่ะให้เด็กๆสังเกตตัวพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ด้วยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ F
Fish.
แปลว่า ปลานะคะ อีกรอบนึงค่ะ F fish แปลว่า ปลานะคะ ค่ะให้เด็กๆจำคำศัพท์ด้วยนะคะ และสังเกตตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยค่ะ ไปอ่านต่อเลยค่ะ G
Giraffe.
แปลว่า ยีราฟนะคะ ไปอ่านออกเสียงต่อเลยค่ะ G
Giraffe.
แปลว่า ยีราฟนะคะ ให้เด็กๆจำคำศัพท์ด้วยนะคะ ไปอ่านตัวต่อไปเลยค่ะ H
Home.
แปลว่า บ้านนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ H
Home.
แปลว่า บ้านนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ ไปอ่านต่อเลยค่ะ ตัวอะไรคะ I
Ice.
แปลว่า น้ำแข็งนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ I
Ice.
แปลว่า น้ำแข็งค่ะ ไปอ่านต่อเลยค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรคะ ตัว J
Jug.
แปลว่า เหยือกนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ J
Jug.
แปลว่า เหยือกค่ะ ไปอ่านคำต่อไปเลยค่ะ K
King.
แปลว่า พระราชานะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ K
King.
แปลว่า พระราชานะคะ ไปอ่านต่อเลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวอะไรคะ ตัว L
Lion.
แปลว่า สิงโตนะคะ ต่อเลยค่ะ L
Lion.
แปลว่า สิงโตนะคะ ไปอ่านต่อเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปเป็นตัวอักษรอะไรคะ ตัว M
Monkey.
แปลว่าลิงนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ M
Monkey.
แปลว่า ลิงนะคะ ไปอ่านกันต่อเลยค่ะเด็กๆ ตัวต่อไปนะคะ ตัว N
Nest.
แปลว่า รังนะคะ ไปอ่านต่ออีกรอบหนึ่งค่ะ N nest แปลว่า รังนะคะ ค่ะให้เด็กๆสังเกตตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะคะ ไปอ่านคำต่อไปเลยค่ะ O Ox แปลว่า วัวนะคะ อ่านอีกรอบนึงค่ะ O Ox แปลว่า วัวนะคะ ค่ะเด็กๆไปอ่านต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ P Pig หมูนะคะ อีกรอบนึงค่ะ P Pig แปลว่า หมูนะคะ ค่ะเด็กๆสังเกตตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ไปอ่านต่อเลยค่ะ Q Queen แปลว่า พระราชินีนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ Q Queen พระราชินีนะคะ ไปอ่านต่อเลยค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆจำได้ไหม ตัว R Rabbit แปลว่า กระต่ายนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ R
Rabbit.
กระต่ายนะคะ ค่ะเด็กๆไปอ่านต่อเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว S
Snake.
แปลว่า งูนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ S
Snake.
แปลว่า งูนะคะ อ่านต่อเลยค่ะเด็กๆ ตัวอะไรคะจำได้ไหม ตัว T
Tiger.
แปลว่า เสือนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ T
Tiger.
แปลว่า เสือนะคะ ไปอ่านต่อเลยค่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรนะ ตัว U นะคะ อ่านออกเสียงดังๆเลยค่ะ U
Umbrella.
แปลว่า ร่มนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ U
Umbrella.
แปลว่า ร่มนะคะ เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆจำได้ไหม ตัว V
Van.
แปลว่า รถตู้นะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ V
Van.
แปลว่า รถตู้นะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ W
Whale.
แปลว่า ปลาวาฬนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ W
Whale.
แปลว่า ปลาวาฬค่ะ ไปดูต่อเลยค่ะ ตัวอะไรคะ ตัว X
Xylophone.
แปลว่าระนาดนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ X
Xylophone.
แปลว่าระนาดนะคะ ค่ะเด็กๆ ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวอะไรจำได้ไหมคะ ตัว Y
Yo-yo.
แปลว่า ลูกดิ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ Y
Yo-yo.
แปลว่า ลูกดิ่งนะคะ ไปอ่านคำต่อไปเลยค่ะ จำได้ไหมคะ Z
Zebra.
แปลว่า ม้าลายค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ Z
Zebra.
แปลว่า ม้าลายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะให้เด็กๆทบทวนอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วให้เด็กๆฝึกจำตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ฝึกจำคำศัพท์ด้วยนะคะ ต่อไปไปทำการบ้านท้ายคลิปกันค่ะ ค่ะเด็กๆมาทำการบ้านท้ายคลิปกันนะคะ ให้นักเรียนระบายสี ตัว G พิมพ์ใหญ่ และตัว G พิมพ์เล็ก แล้วเขียนตามรอยปะให้ถูกต้องนะคะ ค่ะเด็กๆการบ้านของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ มาดูกันนะคะ ตัว G พิมพ์ใหญ่มีกี่ตัวคะ 1 2 3 ส่วนตัว G พิมพ์เล็กมีกี่ตัวคะ 1 2 3 มี 3 ตัวเช่นกันนะคะ ถ้าเด็กๆทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูรุ้งนะคะ คุณครูรุ้งจะได้ตรวจการบ้านของเด็กๆ แล้วก็ให้คะแนนค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งมีเรื่องจะมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆสวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.